สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำรับอาหารไทยออนไลน์ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ วันนี้อยู่กับดิฉันอาจารย์นิสาลักษณ์สุขเอมค่ะ สำหรับตำรับที่จะสาธิตในวันนี้คือข้าวตังหน้าตั้ง ข้าวตังหน้าตั้งเป็นอาหารว่าง ส่วนผสมของหน้าตั้งก็จะมีเนื้อหมูสับ กุ้งสับ ผัดกับรากผักชีพริกไทยกระเทียม แล้วก็มีส่วนผสมของกะทิปรุงรสด้วยหวานหวานเค็มๆนะคะ ด้วยน้ำตาล น้ำมะขามเปียก แล้วก็เกลือ รับประทานกับข้าวตังทอดเหลืองๆนะคะ ก็ใช้เป็นอาหารว่างค่ะ ต่อไปเรามาดูส่วนวัตถุดิบกันนะคะ วัตถุดิบก็มีเนื้อเนื้อหมูสับค่ะหนึ่งถ้วยตวง กุ้งสับ เศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวง ถั่วลิสงดิบคั่วป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง หัวกะทิ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวง รากผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมสองช้อนโต๊ะ พริกไทยหนึ่งช้อนชา น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกสองช้อนโต๊ะ ผักชีเด็ดเป็นใบๆสองช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชสำหรับทอดสามถ้วย ข้าวตังหน้าตั้งสองถ้วยตวง พริกชี้ฟ้าแดงซอยเป็นเส้นหนึ่งช้อนชา หอมแดงซอยเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย วิธีทำขั้นตอนแรกก็คือนำ พริกไทยนะคะ พริกไทย โขลกให้ละเอียดค่ะ พริกไทยนี่ก็มีสมุนไพรเผ็ดร้อนนะคะ ช่วยขับลม แล้วก็ถ้า ใส่ไปในข้าวตังหน้าตั้งนะคะ ก็จะหอมนะคะ โขลกพริกไทยให้ละเอียดนะคะ ใส่รากผักชีโขลกให้ละเอียดค่ะ รากผักชีใส่ลงไปแล้วก็ โขลกให้ละเอียดให้เข้ากับพริกไทยนะคะ ก็จะเพิ่มความหอมให้กับหน้าตั้งข้าวตังหน้าตั้งค่ะ ค่ะ เมื่อโขลกให้ละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็พักเอาไว้นะคะ เราจะพักไว้ก่อนนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเนื้อสัตว์ที่เราเตรียมเอาไว้อะค่ะ มีเนื้อกุ้ง กับเนื้อหมูนะคะ เอามา คนในไฟนะคะ ให้ให้สุกก่อนนะคะ ก็เทใส่ลงไปในหม้อค่ะ อันนี้โบราณเขาเรียกรวนนะคะ ผัดกับ ผัดเฉยๆโดยไม่ต้องใส่น้ำเนี่ยค่ะ ค่ะก็รวนให้แห้งนะคะ เมื่อผัดสักครู่นะคะ จะเห็นว่าเนื้อกุ้งและก็เนื้อหมูที่เรานำลงไปผัดหรือเรียกว่ารวนเนี่ยค่ะ ก็จะแห้งขึ้นแล้วก็แยกกันเป็นชิ้นๆนะคะ มีลักษณะร่วนนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำปลาค่ะ เติมน้ำปลาลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลค่ะ ก็น้ำมะขามเปียกนะคะ ค่ะ ก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ในช่วงนี้ก็จะมีน้ำของเครื่องปรุงนะคะ น้ำของเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปอะค่ะ ผสมผสานเข้ากับเนื้อสัตว์ที่เราลงไปผัดนะคะ ก็จะทำให้เนื้อสัตว์ที่เราลงไปผัดนะคะมีรสชาติขึ้นนะคะ ก็ผัดให้สุกสักครู่หนึ่งนะคะ ให้เครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปเนี่ย สุกนะคะ จากนั้นเราก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ พักไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรา นำกระทะนะคะ มาตั้งไฟค่ะ จากนั้นเรานำน้ำมันใส่กระทะนะคะ แล้วก็ตั้งตั้งให้ร้อนค่ะนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเสร็จแล้วเราก็ นำเครื่องที่เราโขลกเอาไว้เนี่ยค่ะ เครื่องที่เราโขลกไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปผัดให้หอม ค่ะ ผัดเครื่องให้หอมนะคะ เมื่อเครื่องที่ผัดเอาไว้เนี่ยค่ะหอมดีแล้วนะคะ เราจึงนำไปเทใส่ลงในหมูที่เรา รวนไว้แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสเนี่ยค่ะนะคะ ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็ตั้งให้เดือดค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็นำกะทินะคะ นำกะทิที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะมาใส่ลงใน หน้าตั้งที่เราผัดเอาไว้ค่ะ รอให้เดือดสักครู่นะคะ ตอนนี้จะเห็นว่า ส่วนผสมของเรานะคะที่เราทำเอาไว้นะคะที่เห็นสีแดงๆนี่ก็จะเป็นเนื้อเอ่อสีของเนื้อกุ้งนะคะพอสุกแล้วสีของมันกุ้งอะค่ะก็จะแดงขึ้นมานะคะ ข้าวตังหน้าตั้งนี่ก็เป็นอาหารไทยโบราณนะคะซึ่งซึ่งก็ยังเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะใช้เป็นอาหารว่างนะคะ พอเดือดดีแล้วอย่าให้กะทิแตกมันนะคะเราก็ใส่ ถั่วลิสงที่เราบดเอาไว้เนี่ยค่ะที่เราโขลกเอาไว้นะคะให้ละเอียดพอประมาณนะคะใส่ลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะเดี๋ยวกะทิจะแตกมันค่ะ พอเราผัดให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่หอมแดงค่ะ ใส่หอมแดงลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ตักใส่ภาชนะสำหรับเสิร์ฟค่ะ หน้าตังนะคะต้องข้นๆนะคะเพราะว่าเวลาเราเอาข้าวตังไปจิ้มอะค่ะ ติดนะคะ ถ้าเกิดทำเหลวเกินไปส่วนผสมเหลวเกินไปเวลาเอาหน้าตั้งเราไปจิ้มแล้วไม่ติดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะนะคะข้าวตัง จากนั้นเราก็แต่งหน้าด้วยผักชีค่ะผักชีแล้วก็พริกแดง โรยหน้าค่ะ ตอนนี้เราก็ทำหน้าตั้งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการทอดข้าวตังกันต่อนะคะ มาดูขั้นตอนการทอดข้าวตังนะคะ ประการแรกเราก็ใส่น้ำมันลงในกระทะนะคะประมาณสามถ้วยทอดข้าวตังนี่ต้องใช้น้ำมันเยอะสักหน่อยนะคะเสร็จแล้วก็เปิดไฟแรงแล้วก็น้ำมันร้อนจัดนะคะแล้วก็ คนน้ำมันเพื่อให้ โมเลกุลของน้ำมันเนี่ยค่ะเคลื่อนไหวแล้วก็ร้อนทั่วกันทั้งกระทะนะคะไม่ได้ร้อนเฉพาะอยู่ที่โดนแก๊สนะคะก็พอร้อนดีแล้วนะคะเราก็ใส่ ข้าวตังลงไปนะคะจะเห็นว่าพอใส่ข้าวตังลงไปเนี่ยก็จะเดือดแล้วก็ฟู่ขึ้นมานะคะ นั้นเราก็ต้อง คนนะคะเพื่อให้เขาเดือดทั่วแล้วก็สุกทั่วนะคะ นะคะอันนี้พอสักพักหนึ่งเราก็ต้องเอาขึ้นนะคะเพราะเดี๋ยวจะแตกนะคะค่ะอันนี้อันนี้ จะเห็นว่าข้าวตังนะคะสุกนะคะ ก็ทอดไปจนหมดนะคะ ในสมัยก่อนข้าวตังเนี่ยค่ะเขาจะใช้ข้าวก้นหม้อนะคะข้าวก้นหม้อเวลามีงานวัดหรืองานบุญเนี่ยค่ะจะจะใช้ หุงข้าวด้วยใบบัวแล้วก็ ข้าวก้นกระทะใบบัวก็มาทำข้าวตังนะคะแต่ปัจจุบันนี้ข้าวตังเนี่ยกลายเป็นธุรกิจไปแล้วนะคะก็เลยเป็นรูปรูปแบบต่างๆอย่างเช่นวันนี้ค่ะเราได้นำข้าวตังที่เขาผลิตขึ้นมาเป็นชิ้นพอคำนะคะซึ่งซึ่งทำให้อาหารของเราเนี่ยน่ารับประทานขึ้นนะคะเวลาทอดก็อย่าให้สีเข้มมากนักเพราะเดี๋ยวจะ ขมนะคะค่ะ ก็ค่อยๆทยอยทอดลงไปนะคะ ตอนนี้เราก็ทอดข้าวตังเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมาจัดเสิร์ฟคู่กับหน้าตั้งที่เราทำเตรียมไว้ค่ะ ก็ดูพอประมาณว่าเราจะเสิร์ฟกี่ท่านนะคะ ข้าวตังหน้าตั้งนะคะก็เป็นอาหารว่างชนิดหนึ่งนะคะ รับประทานกับน้ำชาก็ได้หรือเครื่องดื่มสมุนไพรก็ได้นะคะ ใช้เป็นอาหารว่างค่ะ ก็เหมาะกับทุกวัยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับตำรับข้าวตังหน้าตั้งนะคะข้าวตังหน้าตั้งก็ใช้เป็นอาหารว่างนะคะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยรับประทานกับเครื่องดื่มสมุนไพรเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นได้หมดนะคะ ในตอนหน้าวิทยากรก็จะมีเมนูมาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกต้องติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ตำรับอาหารไทยออนไลน์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ